ขอบคุณมณีวันฟาร์ม
แล้วบ่ได้ขอบคุณผู้ใหญ่มนทิลาบัดนี้บ่
ขอบคุณผู้ใหญ่มนทิลา ป้ายเจ้ามันเบี้ยว เห็นบ่ป้ายมันเบี้ยว
ทีหลังบ่มีป้ายอาหารบ่ลงเด้อบัดนี้ แจ้งประธาน
โอ้ย ขอบคุณยายแม่มนทิลาหลายๆ เด้อ ป้ายอยากน้อยเนาะ เอาป้ายอยากน้อย
บ่มีนะ
โอ้ย บ่มี บ่มีซ้ำแม่นบ่
น้อยใจบ่ล่ะ
โอ้ย น้อยใจแล้ว เอา ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ โอ้ เจ๊ม่วนก็มาวะนี่ เจ๊ม่วนก็มาวะ
บ่เห็น บ่ตั้งมี ตั้งบ่มี
เอา ไอติมแซ่บเด้อ ไอติมแซ่บ เอา เพชรลาก็มามื้อนี้
มาพร้อมดัง มาพร้อมดัง อยากดัง
มาพร้อมดังว่าสิ
เอาลูกเอาข้าวเหนียวหมูทอดให้ลูกหลานเด้อ
นี่แม่ถุงนะ ว่าขอได้ถุงนะ
คุณอุบล คุณอภินันท์ แสงสุดา คุณอุบล คุณแสงสุดา
เอามา ส่งเอาไป
แม่บ้านเนี่ย